อยากจะทำคลิปสอนออนไลน์เกม What Am I มีวิธีทำยังไง ไปดูพร้อมกันกับครูอันในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ คลิกเข้าไปที่แอป KineMaster ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปกดเครื่องหมายบวกตรงสร้างใหม่ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เราไปคลิกเลือกอัตราส่วนหน้าจอเป็น 16:9 โหมดแสดงรูปภาพเป็นเต็มจอค่ะ จากนั้นคลิกต่อไปค่ะ เมื่อเราเข้ามาในแอป KineMaster นะคะ ให้เราไปคลิกตรงกรอบวงกลมคำว่า Media ค่ะ ไปคลิกคำว่ารูปภาพ เสร็จแล้วไปคลิกเลือก Asset รูปภาพค่ะ คลิกเลือกสีที่เราต้องการครูอ่านเลือกสีขาวครั้งที่ 1 ตรงนี้จะใช้ทำปกช่องนะคะ คลิกเลือกที่สีขาวอีก1ครั้งค่ะ จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกค่ะ ช่วงแรกครูอ่านจะพาเพื่อนๆทำปกก่อนนะคะ ก็สไลด์เส้นไทม์ไลน์สีแดงกลับมาที่จุดตั้งต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่สีของพื้นหลังนะคะ จะเปลี่ยนสีพื้นหลัง ก็คลิกไปที่ Layer ค่ะ ไปที่ Media ไปที่รูปภาพ เสร็จแล้วไปที่ Asset รูปภาพ คลิกเลือกสีพื้นหลังครูอ่านเลือกเป็นสีอิฐ สีแดงส้มนะคะ เป็นสี เรียกว่าสีอิฐแล้วกันค่ะ ขยายให้มีขนาดเต็มจอนะคะ เสร็จแล้วไปใส่ข้อความค่ะ คลิกไปที่คำว่า Layer ไปที่คำตัว T ค่ะ ตัวอักษรคลิกถูกค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อความค่ะ เสร็จแล้วคลิกถูกค่ะ ขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะครูอันจะเปลี่ยนรูปแบบข้อความนะคะ โดยตอนนี้คลิกอยู่ที่ layer ข้อความค่ะ เราไปที่ตัวอักษรนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปแบบตัวอักษร โดยครูอันเลือกรูปแบบภาษาไทยนะคะ จากนั้นก็จะไปคลิกเลือกรูปแบบนะคะ ตัวอักษรที่ต้องการนะคะ โดยในตัวนี้ครูอันขอเลือกเป็นรูปแบบตัวอักษร เอาเป็นฟอนต์แบล็กแล้วกันค่ะ ขยายให้มีขนาดใหญ่ เสร็จแล้วจะทำสำเนาข้อความนะคะวันขอใส่กรอบแล้วกันค่ะ ตรงนี้เป็นสี เลื่อนขอบนะคะ จะใส่สีขอบนะคะ คลิกไปที่ layer ข้อความจะเกิดแถบสีเหลือง ไปที่คำว่าขอบค่ะ เลื่อนเปิดกวานใช้สีดำเป็นขอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนสี ก็คลิกไปตรง layer สีดำแล้วก็เลือกสีที่เพื่อนๆต้องการจะเป็นสีขอบ สมมติว่าเป็นสีฟ้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ อยู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกนะคะ จากนั้นค่ะครูอันจะพิมพ์ประโยคที่ 2 คลิกไปที่ layer ข้อความค่ะ ไปที่จุด 3 จุดทางด้านซ้ายมือคลิกคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วคลิกไปที่ layer ข้อความที่เพิ่มขึ้นมา1 layer ใช้นิ้วเราจิ้มเข้าไปในจอแล้วก็เลื่อนลากลงมาค่ะ จากนั้นจะเปลี่ยนข้อความไปที่แป้นพิมพ์ด้านบนค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความใหม่เลยค่ะ คลิกขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะอาจจะใส่เครื่องหมายคำถามค่ะ ไปที่แป้นพิมพ์ ใส่เครื่องหมายคำถามค่ะ เสร็จแล้วจะตกแต่งนะคะ หน้าปกด้วยเอารูปภาพเข้ามาก็คลิกไปที่ layer ซึ่งรูปภาพนั้นไปคลิกรูปภาพค่ะ ได้มีการตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราดาวน์โหลดแล้วก็ตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิกไปที่ layer ไปที่ Media ไปที่คำว่ารูปภาพ คลิกทั้งหมดค่ะ เลือกรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้เข้ามา ภาพที่2นะคะ ครูอันจะพลิกกลับรูปภาพนะคะ ก็ไปที่คำว่าโหมดหมุน ไปที่คำว่าสะท้อนพลิกกลับค่ะ สังเกตว่ารูปภาพของเราก็จะพลิกกลับด้านแล้วนะคะ ขอเป็นตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ไปที่ layer ไปที่ Media ไปที่รูปภาพ ไปที่ทั้งหมดเสร็จแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาค่ะ เราจะจัดวางตรงไหนอยู่ที่เราเลยนะคะ สมมุติว่าหน้าปกครูอันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเริ่มต้นทำเกมค่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนสไลด์นะคะ เส้นไทม์ไลน์มาอยู่ตรงช่วงเครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วเราจิ้มไปที่พื้นหลังสีขาวคลิกลากให้มีความยาวขึ้นค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดความยาวของคลิปวิดีโอนะคะ เราสามารถมากดเพิ่มเติมทีหลังได้ค่ะ จากนั้นก็สไลด์เส้นไทม์ไลน์กลับมานะคะ ให้อยู่ตรงจุดตั้งต้นค่ะ ตรงเครื่องหมายบวก ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะพาเพื่อนๆทำบาร์บนค่ะ โดยไปคลิกที่คำว่า Layer ค่ะ ไปที่คำว่า Media ไปที่คำว่ารูปภาพ ไปคลิกที่คำว่า Asset รูปภาพเลือกสีบาร์ค่ะ บาร์บนหรือขอบบนนะคะครูอ่านเลือกเป็นสีอิฐสีปูนนะคะ เสร็จแล้วก็ขยายให้มีขนาดใหญ่เต็มจอ ใช้นิ้วของเราจิ้มไปในจอด้านบนค่ะ แล้วก็ขยับเลื่อนเฟรมขึ้นมานะคะ ให้เป็นขอบบน อันนี้เราจะเรียกว่าบาร์บนค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็คลิกลากนะคะ ให้มีความยาวเพิ่มขึ้น จากนั้นก็สไลด์กลับมาที่เดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะพิมพ์คำถามนะคะ โดยครูอ่านจะใช้วิธีการนะคะ คลิกไปที่ Layer What am I เสร็จแล้วก็คลิกลากให้มีความยาวนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นอยู่ตรงเครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่แถบเครื่องมือกรรไกรด้านบน คลิกคำว่าแยกที่หัวอ่าน เราก็จะได้ข้อความแบบที่เราไม่ต้องพิมพ์แล้วนะคะ คลิกไปที่ Layer What am I นะคะ เสร็จแล้วก็ขยับ สังเกตว่าพอเราขยับปุ๊บข้อความหายนะคะทำยังไง ให้เราคลิกไปที่ Layer ทางด้านซ้ายมือค่ะ จากนั้นไปคลิกคำว่านำมาด้านหน้าสุดค่ะ ก็จะเป็นการสลับตำแหน่งนะคะ เราก็คลิกลากให้มีความยาวขึ้น ขั้นตอนต่อไปค่ะครูอาจจะใส่ลูกเล่นให้กับข้อความนะคะ คลิกไปที่ Layer What am I เสร็จแล้วไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้าค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะครูอ่านจะให้เป็นสไลด์ออกทางด้านขวามือ คลิกถูกค่ะ เสร็จแล้วไปที่คำว่าการเคลื่อนไหวตอนออกค่ะ เป็นสไลด์เข้าทางด้านขวามือเช่นกันค่ะ คลิกถูก เพื่อนก็จะเห็นนะคะว่า What am I เสร็จแล้ว คลิกไปที่ Layer เมื่อแสดงจบนะคะ เมื่อสิ้นสุดแอนิเมชันขั้นตอนต่อไปเราจะพิมพ์ประโยคบอกใบ้นะคะ ก็คลิกไปที่ Layer ไปที่กรรไกรคลิกแยกที่หัวอ่านค่ะ ตรงนี้นะคะครูอันนะคะจะให้เป็นลูกเล่นก็คือไม่ให้สไลด์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลายตาเวลาอ่านนะคะ คลิกไปที่ Layer ข้อความ ไปที่การเคลื่อนไหวเข้า ไปเป็นเลือกรูปแบบเป็นจางหายนะคะ มันเสร็จแล้วก็ไปเลือกการเคลื่อนไหวออกเป็นรูปแบบจางหายค่ะ จากนั้นเราจะมาพิมพ์ประโยคนะคะ เปลี่ยนประโยคเป็นประโยคบอกเล่าที่เป็นการประโยคคำทายอะค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ Layer What am I เปลี่ยนประโยค คลิกไปที่แป้นพิมพ์ด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ประโยค I have two wings I have two wings พิมพ์เสร็จก็คลิกถูกขวาบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่าที่1นะคะ ซึ่งเราอาจจะให้ไม่ยาวนักนะคะเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ Layer ข้อความไปที่กรรไกรคลิกแยกที่หัวอ่าน เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นประโยคที่2ค่ะ ขอย้อนกลับไปเปลี่ยนนะคะ I have อันนี้จะเป็น I have two legs two Legs ประโยคแรกเป็น I have two legs นะคะ ประโยคที่2เป็น I have two wings นะคะ เสร็จแล้วก็กะพอประมาณนะคะ แล้วคลิกที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน ต่อไปจะพิมพ์ประโยคที่3ค่ะ คลิกถูกขวาบนค่ะ สังเกตว่าข้อความมันล้นเฟรมก็ย่อได้ค่ะ ก็ใช้นิ้วเรา ย่อข้อความให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปพิมพ์ลองเลื่อนเล่นดูนะคะ เรากะด้วยประมาณสายตานะคะว่าเราจะให้ช่วงประโยคนั้นมีความยาวเท่าไหร่นะคะ คลิกค่ะ ไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน เสร็จแล้วก็ไปพิมพ์ประโยคถัดไปค่ะ เป็น คลิกค่ะ ขยับ ยาวประมาณนี้นะคะ คลิก เสร็จแล้วค่ะ พิมพ์ประโยคถัดไปนะคะ ขวาบนค่ะ ถ้ากรอบ ยาวก็ ใหญ่เกินก็ย่อให้มีขนาดเล็กลงค่ะ ประมาณนี้นะคะ คลิกไปที่ layer ไปที่กรรไกรเสร็จแล้วก็จะพิมพ์ ประโยคคำถาม คลิกถูกขวาบนค่ะ ซึ่งประโยค What am I ครูอ่านจะเปลี่ยนลูกเล่นอีกแล้วนะคะ คลิกไปที่ประโยคค่ะ ไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้าครูอ่านจะเลือกรูปแบบเป็นสไลด์ออกทางด้านขวามือ เสร็จแล้วก็ไปเลือกการเคลื่อนไหวตอนออกเป็น สไลด์ ด้านขวามือเช่นกันค่ะ What am I ซึ่งช่วงนี้นะคะ What am I คำถามจบปุ๊บ ช่วงนี้ นะคะ ช่วงหลังเส้นไทม์ไลน์สีแดงไปนาฬิกาจับเวลา เราจะเริ่มจับเวลานะคะ ก็คลิกไปที่ Layer ค่ะ ไปที่ Media ไปที่วิดีโอ ไปที่ทั้งหมด ไปเลือกนำนาฬิกาจับเวลาที่เพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลดเอาไว้นะคะ เข้ามา จากนั้นนะคะครูอ่านจะปรับกรอบนาฬิกาจับเวลาให้มีขนาดเท่ากับเส้นสีฟ้านะคะ ก็คลิกไปที่คำว่า crop ค่ะ เลื่อนเปิด เปลี่ยนรูปทรงเป็นทรงกลม แล้วก็ใช้นิ้วเราเลื่อนปรับขอบสีดำที่มีขนาดใหญ่นั้น ให้มีขนาดเท่ากรอบสีฟ้าค่ะ ปรับลงนะคะ เลื่อนปรับ คลิกถูกขวาบนนะคะ ได้ขนาดแล้วก็คลิกจิ้ม แล้วก็ปรับให้มีขนาดเล็กลงค่ะ แล้วก็ขยับไปไว้ในเฟรมครูอันจะจัดตำแหน่งอยู่ทางด้านขวามือ อันนี้จะเป็นนาฬิกาให้เวลาอยู่ 10 วินาทีนะคะ เราก็จะเลื่อนประโยคคำถามมา ให้ยาวขึ้นนิดหนึ่งค่ะ นี่จะเป็นประโยคช่วงนี้หมดเวลา ตรงช่วงหมดเวลานะคะ What am I นะคะครูอันก็จะเปลี่ยนค่ะ คลิกไปที่ What am I ไปที่กรรไกร แยกที่หัวอ่าน ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะให้ประโยคนี้มีความยาวเท่ากับนาฬิกาจับเวลา หลังจากนั้นช่วงนี้จะเป็นเฉลยค่ะครูอ่านก็จะเปลี่ยนเป็น the answer the answer คลิกถูกค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเฉลยนะคะ คลิกให้ยาวนิดนึงค่ะ โดยคำตอบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จบ อันนี้จะเป็นช่วงจบข้อ 1 ค่ะ คลิกไปที่ layer พื้นหลังไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน สีแดงไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน สังเกตนะคะว่าพอเราตัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย layer ของมันจะมีการสลับ layer ก็คลิกไปที่ layer พื้นหลังไปที่จุด 3 จุด ส่งไปไว้หลังสุด ข้อความเราก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำเสียงนะคะที่เราอัดเอาไว้นะคะ เป็นเสียงอ่านภาษาอังกฤษนำเข้ามาค่ะ โดยครูอ่านได้มีการอัดจากแอป CapCut นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะอัดยังไง เดี๋ยวครูอ่านจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนค่ะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะว่าวิธีการอัดเสียงภาษาอังกฤษในแอป CapCut มีวิธีทำยังไงนะคะ และเมื่ออัดแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ว่าเราจะนำเสียงเข้ามานะคะ ก็คลิกไปที่ Layer ไปที่ Media ไปที่คำว่าวิดีโอค่ะ คลิกคำว่าทั้งหมด เสร็จแล้วก็ไปเลือกเสียงที่ได้มีการอัดเอาไว้เข้ามาเป็นวิดีโอนะคะ ที่อัดเอาไว้เข้ามา จากนั้นนะคะ เราจะใช้เฉพาะเสียงค่ะ ก็เลื่อนสไลด์เครื่องมือทางด้านขวามือค่ะ ไปที่คำว่าแยกเสียงออกมาคลิกเลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีแถบเสียงสีฟ้าสีเขียวนะคะ ที่เราอัดเสียงที่เราแยกออกมาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นไปที่วิดีโอเมื่อกี้ค่ะ เราจะลบทิ้งเลยนะคะ ก็ไปที่ถังขยะทางด้านซ้ายมือ จะสังเกตนะคะว่ามันจะมีแถบเสียงนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นลูกคลื่นอยู่นะคะ ตรงนี้ เป็นช่วงที่เราจะนำมาใช้นะคะ มันก็จะเลื่อนปรับนะคะ อันนี้ประโยค เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังค่ะ
What am I?
ตรงนี้ครูอั๋นจะเลื่อนปรับนิดนึงค่ะ ให้มันอยู่ในช่วงกึ่งกลางของประโยคคำถาม เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ layer แถบเสียงไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน เสร็จแล้วประโยคถัดไปค่ะ
I have two legs.
I have two legs นะคะครูอั๋นก็จะเลื่อนปรับนิดนึงค่ะ เลื่อนปรับ
I have two legs.
โอเคค่ะ จากนั้นก็คลิกไปที่ layer ไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตรงช่วงรอยหยักๆอันนั้นคือคลื่นเสียงที่เราอัดเอาไว้นะคะ นี้ครูอั๋นก็จะปรับไปเรื่อยๆนะคะ ปรับก็จะใส่แถบเสียงที่อัดเอาไว้นะคะ ให้ตรงกับช่วงที่เรามีการพิมพ์ข้อความค่ะ
I can swim.
เลื่อนปรับค่ะ ตัดถ้ามันยาวก็ตัด อันนี้เป็นช่วงคลื่นนี้จะเป็นช่วงว่างไม่มีคำพูดคลิกไปกรรไกรตัดไปทางด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้มันกระชับขึ้น คลิกไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่านค่ะ เสร็จแล้วก็มาประโยคในช่วงนี้จะไม่มีนะคะ เป็นนาฬิกาจับเวลาค่ะ เสร็จแล้วมาสุดท้ายนะคะ
I am a duck.
จบ ลบทิ้ง เพราะว่าไม่ได้ใช้ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งนะคะ ก็ได้ ขั้นตอนต่อไปจะนำรูปภาพเข้ามาเป็นตัวเลือกค่ะ ก็ให้นำเส้นไทม์ไลน์สีแดงมาตรงเครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่ layer ไปที่ media ไปที่รูปภาพ ไปที่ทั้งหมดค่ะ นำรูปภาพเข้ามา ภาพแรกครูอั๋นนำเป็นภาพเป็ดเข้ามานะคะ เลื่อนค่ะ มาวางไว้ในตำแหน่งทางด้านขวามือค่ะครูอั๋นจะใส่ลูกเล่นให้กับภาพเป็ด ก็ไปที่คำว่าการเคลื่อนไหวเข้า เสร็จแล้วเลือกเพิ่มขนาด คลิกถูก แล้วก็เลื่อนสไลด์ให้มีความยาวขึ้น ให้มีขนาดเท่ากับนาฬิกาจับเวลานะคะ ไปใส่ลูกเล่นตอนออกค่ะ ไปที่การเคลื่อนไหว เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าจางหายค่ะ สไลด์กลับมาที่จุดตั้งต้นนะคะ ไปที่ layer ไปที่ media ไปที่คำว่ารูปภาพ ไปที่ทั้งหมด นำภาพที่2เข้ามา ใส่ลูกเล่นค่ะ ไปที่การเคลื่อนไหวเข้าเป็นเพิ่มขนาด เสร็จแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวออกเป็นจางหาย คลิกลากให้มีความยาว เท่ากับนาฬิกาจับเวลาค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ ไปที่ layer ไปที่ media ไปที่รูปภาพ ไปทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไปนำรูปภาพที่ 3 เข้ามาค่ะ เป็นภาพปลานะคะ ใส่ลูกเล่นไปที่คำว่าเคลื่อนไหวเข้า ไปเป็นเพิ่มขนาด ไปเคลื่อนไหวออกเป็น ลดขนาดเป็นจางหายค่ะวันเลือกเป็นจางหาย คลิกไปที่ layer รูปปลา คลิกลากให้มีความยาวเท่ากับ นาฬิกาจับเวลา เราก็จะได้ choice ตัวเลือกนะคะ ตรงนี้ก็เลื่อนปรับ ตำแหน่งได้นะคะ จากนั้นช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเฉลยก็จะนำรูปภาพ ที่เป็นเฉลยก็คือภาพเป็ดนะคะ เพราะนี้เราเฉลยเป็ด ก็คลิกไปที่ layer รูปเป็ด แล้วก็ลากให้มีความยาวขึ้น เสร็จแล้วตรงนี้ก็คลิกไปที่ layer เป็ดนะคะ ลากเส้นไทม์ไลน์ให้มาตรงกับช่วงนาฬิกาจับเวลา ไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่าน นี่ก็จะเป็นเฉลย
Quack is
เมื่อรูปเป็ดโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ให้ช้านิดหนึ่งก็ได้ค่ะ เลื่อนมาค่ะ โผล่ขึ้นมา ครูอั๋นจะเพิ่มลูกเล่นให้กับลูกเป็ดนะคะ ให้ลูกเป็ดสามารถเดินได้ค่ะ คลิกไปที่ layer รูปเป็ด สังเกตนะคะว่ารูปเป็ดโผล่ขึ้นมาพอดีปุ๊บครูอั๋นจิ้มไปที่ layer รูปเป็ด ไปที่เครื่องมือทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวก มันจะเกิดจุดสีแดงเป็นการกำหนดจุดของรูปเป็ดนะคะ ใช้นิ้วจิ้มไปในจอเลื่อนนะคะ ให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นไปอยู่เกือบ ท้ายภาพ เสร็จแล้วใช้นิ้วจิ้มไปที่รูปเป็ดในจอแล้วก็ขยับเป็ดให้เดินไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ
I am a duck.
เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการทำเกมการสอนออนไลน์ด้วยเกม What am I ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโอแล้วทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆกลุ่มสาระอื่นก็สามารถนำไปปรับใช้ในกลุ่มสาระของตัวเองได้นะคะครูอั๋นเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วถ้าใครทำแล้วนะคะ ติดตรงไหนที่อยากจะให้ครูอั๋นช่วยนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูอั๋นจะกลับมาตอบค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ